สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูดุม Pcx นะครับ หลายคนสงสัยว่า Pcx ใส่ดุมคลิกได้ไหม ใส่ได้ครับนี่ อันนี้คือดุมคลิกนะครับ ก็ เจียแค่ ตรงนี้ออก เจียแค่นี้ อันนี้เป็นดุม Pcx เป็นดุมหน้า Pcx ตรงรุ่น เดี๋ยวผมจะเอามาทำสีใหม่ ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆครับทำยามว่างครับ พอดีมีเพื่อนเอารถมา ให้ใส่ล้อให้ เดี๋ยวเราจะมาทำสีดุมกันนะครับ ก็ ขัดแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมพ่นได้เลย เฮ้ย เยอะ มือผมโผล่ มันเลย สีมันโดนมือโดนนิ้ว เดี๋ยวกลับพ่นอีกฝั่งนะครับ นี่ครับที่พ่นไฟเมื่อกี้ก็ทำให้มันแบบเหมือนยิงทรายนะ ถ้าสังเกตดีๆนะถ้ากล้องโฟกัสนะจะเห็นแบบ จุดๆประกาย ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ นี่ก็เสร็จขั้นตอนแล้วเดี๋ยวก็ มา ลงแลกเกอร์เลยครับ ก็ ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวรอ อีกรอบหนึ่ง ว่าจะเป็นยังไง นี่ก็ สองรอบแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ครับตอนนี้ก็พ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ไม่เงาจนเกินไปนะ เอาแบบพอดีพอดี เดี๋ยวเอาไปขึ้นล้อกันเลย ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็ มี ถ้าเป็น Pcx 2017 ใส่ดุมคลิกก็ต้องตัดตรงนี้ออกครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วรวม เปลี่ยนล้อมา ก็ประมาณ 3,500 ถ้าใครเอาแบบขอบถูกๆยางถูกๆมันก็จะลดไปได้อีก ก็ประมาณนี้ครับ